ที่นี่คือ Fort Bridge ค่ะ เป็นสะพานที่มีชื่อเสียงของเอดินบะระนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าเอดินเบิร์กก็ได้ เอดินบะระเป็นภาษาสกอตค่ะ ครูป้อมอยู่สกอตแลนด์นะคะ กำลังจะเข้าเมืองเอดินบะระค่ะ เนี่ยค่ะ สะพานเนี้ยเขาถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของมนุษย์ ที่มนุษย์สร้างนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สะพานเนี้ยเขาบอกว่ามันมันเป็นสะพานสำหรับรถไฟเท่านั้น แล้วก็มีรถไฟใช้ เส้นทางเนี้ย ถึงวันละประมาณเกือบสองร้อย เที่ยวต่อวันใช่นะคะ บริเวณนี้ก็เลยกลายเป็นที่ที่ ชมสะพานแล้วก็มีร้านสวยๆ มีภัตตาคารสวยๆ ให้เรานั่งรับประทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็ ชมสะพานไปด้วยค่ะ ตึกเมืองเอดินเนี่ยลักษณะเป็นแบบอิฐ เก่าทั้งนั้นเลย เป็นลักษณะของ ยุโรป ที่เรามักจะเห็นในหนัง ส่วนสะพานนั้น เป็นสะพาน รถค่ะ ที่เห็นไกลๆนั้นนะคะ เป็นสะพานของรถยนต์ เอ่อดูหาด ดูหาดข้างล่างนะคะ เป็นหินทั้งนั้นเลย แล้วก็มีสาหร่ายสีเขียวๆ นี่เรากำลังจะเข้าเมืองเอดินค่ะ แวะมาแวะมาดู สะพานที่เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องมานะคะ ถือเป็น สิ่งมหัศจรรย์ที่เป็นฝีมือมนุษย์ค่ะ ชื่อว่า Fort Bridge เป็นสีแดง สะพานเป็นสีแดงนะคะ ครูป้อมคนนางฟ้าค่ะ รายงานจาก Fort Bridge สะพานชื่อ Fort Bridge นะคะ ทาง ใกล้ๆจะถึงเมืองเอดินเบิร์กหรือเอดินบะระค่ะ ประเทศ สกอตแลนด์ประเทศอังกฤษค่ะ